สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และผมกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับ ก็เป็นการปรีวิวความพร้อมนะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะ
อืม
เดินทางมาถึง week ที่ สี่ นะครับของฤดูกาลแล้วมีเกมคู่ใหญ่ด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
อืม
จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
ครับผม
ครับ
นะครับ แล้วก็บรรดากลุ่มทีมใหญ่ๆวันนี้เรามีมาฝากกันครบหมดเลยนะไปดูโปรแกรมกันทั้งหมดก่อนนะครับ
ครับ
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สาม ตุลากับ สี่ ตุลาคมครับ วันเสาร์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เชลซีเจอกับคริสตัลพาเลซ เอฟเวอร์ตันพบไบรตัน ลีดส์ยูไนเต็ดเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลเจอเบอร์ลี่ แล้วก็วันอาทิตย์ครับเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเลสเตอร์เจอกับเวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตันพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน อาร์เซนอลเจอเชฟฟิลด์ วูฟแฮมป์ตันเจอฟูลแลม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบิ๊กแมตช์กับสเปอร์ แล้วก็แอสตันวิลล่าจะพบกับลิเวอร์พูลครับ
ครับผม
ครับไปเริ่มกันที่กลุ่ม Big Six คู่ที่เตะเร็วสุดก่อนเลยนะครับเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับเตะตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
ต้องย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าพวกความพร้อมพวกนี้อันนี้คืออัปเดตล่าสุดจากที่ทีมงานเราทำเนื้อหาให้
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมี press conference ที่ confirm กว่านี้เพราะฉะนั้นเกิดอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวแฟนรายการน่าจะทราบเพิ่มเติมได้
ครับผม
อืม
นะครับแต่ณตอนนี้เชลซีต้องลุ้นความเช็คเช็คความฟิตของติโมแวร์เนอร์นะครับที่เจ้าตัวมีตะคิวนะครับเป็นตะคิวตอนที่เจอกับสเปอร์
อืม
อืม
เลยไม่ได้ยิงจุดโทษในบอลลีกครับมาต้องเช็คฟิตนะ
โถ ครับ
ส่วนคริสเตียนพูลิสิตกับฮาคิมซีเยกสองคนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วตามภาพนะครับแต่ต้องรอลุ้นกันว่าแฟรงค์ ลัมพาร์ดจะใช้นัดนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะเอาชัวร์หลังเบรกทีมชาติกันแน่
อืม
ครับ
ครับ
ฝั่งของคริสตัลพาเลสนะครับตัวเจ็บเยอะเหมือนกันครับมีวิกแฮมฟันอันโฮลเจมส์ทอมกินส์นะครับแดนเคฮิลเฟอร์กูสันส่วนมิชี่บาชัวยี่ลงเจอต้นสังกัดจริงไม่ได้นะครับยืมตัวมา
ครับ
อืม
ขณะที่เจฟฟี่ชลุปที่เจ็บก่อนหน้านี้เล็กน้อยอาจจะฟิตทันนะครับ
โอ้โหตัวทีเด็ดของเขานะครับผมอ่า
อื ม
ไปดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่า
มาดู เอาเลยฮะ
นะครับเชลซีเนี่ยสื่อคาดว่าน่าจะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเอดูอาร์เมนดี้ต้องตัวจริงแล้วครับ
อืม
เพราะว่าลงเล่นลีกครับเจอสเปอร์เหนียวใช้ได้
คุณไม่เชื่อใจเกป้าแล้วเหรอครับ
อืม
ไม่เชื่อมาปีกว่าแล้วครับ
อ๋อ อ่า
back four เนี่ยจะเป็นเบนชิเวลคูซูมาเตียโกซิวาแล้วก็เรสเจมนะครับคู่กองกลางเอ็นโกโลกองเต้กับจอร์จินโยส่วนสามตัวรุกเป็นตีโมไวเนอร์ไคฮาเวสเมสันเมาส์แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นแทมมี่เอบราแฮม
นะครับส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซครับ สี่สี่สอง นะฮะ ตัวทีเด็ดก็ซาฮา อายิว แม็กอาเธอร์ แม็กคาที่พวกเนี้ยทาวเซนพวกเนี้ยนะครับ ที่ลงสนามเจอกับแมนยูเกมแรกก็ชนะไปได้
ครับ
อืมนะเกร็ดที่น่าสนใจครับเชลซีเนี่ยลุ้น
นะฮะ
เอาชนะพาเลส หก นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะมาแล้ว ห้า ครั้ง
อืม
ถือว่าสถิติค่อนข้างข่มนะครับเชลซีมีสถิติลอนดอนดาร์บี้ดีที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ก็แข่งไปทั้งหมดเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก แมตช์ เก็บชัยชนะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
วิลฟรีดซาฮาครับมีส่วนร่วมกับ หก ประตูจาก สิบสอง เกมที่เจอกับเชลซี คือการทำ สาม ประตูแล้วก็ สาม แอสซิสต์
เวลาเจอเชลซีมักจะเล่นได้ดี
โอ้โห
เล่นดี
นะฮะ
นะครับ
มากๆอ่ะฟันธงสกอร์กันหน่อยครับ
เอ่อผมว่า ถ้าเกิดจัดรายชื่อมาตามที่ WhoScored คาดการณ์นั่นหมายความว่าพูลิสิตกับซีเยกอาจจะยังไม่พร้อม
อืม
ครับ
ถ้ามาทรงนี้ผมว่าเหนื่อย แต่ว่าแอบแอบลุ้นเล็กๆว่าอาจจะทันนะ เพราะว่าล่าสุดอย่างเช่น กรณีของฮาคิมซีเยกเนี่ยโดนทีมชาติเรียกไปติดทีมชาติแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดทีมชาติเรียกชื่อไปได้
อืม
บางทีเกมลีกอาจจะพอฟิตทันลงสนามได้ แล้วน่าจะทำให้แฟรงค์ลัมพาร์ดมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น แต่ผมมองว่ากองกลางเนี่ย ผมคิดว่ามาเตโอโควาซิชน่าจะได้ลงก่อนจอร์จินโญ่
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นคู่ตัวจริงตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีใครเจ็บน่าจะเป็นโควาซิชคู่กับกองเต้
อืม
นะครับเจอกับคริสตัลพาเลสผมว่าสิ่งสำคัญที่อันตรายมากก็คือเกมรุกสี่ตัวของพวกเขา
อืม
ใช่
สองกองหน้ากับสองริมเส้น ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอมาแล้ว
เจอมาแล้วครับกับตัว
เจอมาแล้วนะครับ พวกทราวเส้นวิลฟรีดซาฮาอายิวพวกนี้เล่นงานด้วย speed ต้นค่อนข้างดีและเชลซีเป็นทีมที่แบ็คลอยสูงนะครับ
อืม
โดยเฉพาะฝั่งขวาริสเจมผมว่า
อืมอืมอืม
เชลซีเกมนี้มีโอกาสเสียประตูสูง แต่น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่
อืม
ถ้าพูลิสิตกับซีเยกลงไม่ได้ ผมว่าเฉือน สองหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งลงได้ ผมว่า สามหนึ่ง แล้วกัน
ครับผม
อืม
เห็นคล้ายๆกันผมว่าเกมนี้น่าจะออกมาในรูปแบบที่ยิงกันเยอะเพราะว่า คือเชลซีต้องบอกว่ากองหน้าเนี่ยรถถังกองหลังเนี่ยมีปัญหา
อืม
นะครับผมคือคือน่าจะยิงได้เยอะแหละแต่อาจจะมีการเสียประตูให้กับคริสตัลพาเลซด้วยที่หลายๆคนของเขาก็ยังฟอร์มดีกันอยู่อาจจะจบด้วยสกอร์สัก
รถแก๊สฮะ <laughs> ครับ
สามสอง เลยแต่คิดว่าเชลซีไม่น่าแพ้น่าจะยิงกันเยอะเฉยๆนะฮะ
ครับผมซื้อใจเกมในบ้านของเชลซีแล้วกัน
อืม
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าน่าจะดูดีกว่า คือพาเลสผมดูก็ยังไม่ได้แบบเข้าร่องเข้ารอยอะไร
ครับ
ขนาดนั้นแล้วเจอเชลซี คือมีปัญหาแนวรับก็จริงแต่ผมว่าแนวรุกก็ยังคงผลิตสกอร์กันได้ต่อเนื่อง
อืมใช่
อืม
นะครับ ก็คิดเห็นเหมือนกันว่าน่าจะสัก สองหนึ่งสามหนึ่งอะไรประมาณนี้
เอาแล้วมาทางเดียวกันซะแล้วปีเตอร์โบ๊ท
เอาแล้วงานเข้าแล้ว
เออ <laughs>
นะครับผมโอเคไปดูคู่ต่อคู่ต่อไปนะครับผมทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะจะเปิดรังพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสภาพทีมเจ้าบ้านเนี่ยมีตัวเจ็บถึงสี่คนด้วยกันขณะที่ฝั่งซิตี้ตัวเจ็บก็เยอะพอกันครับห้าคนนะฮะ
อืม
เจ้าบ้านครับฝั่งลีดส์จะพลาดใช้งานปาโบแอนนันเดสนะครับผมมีเกตาโนเบราดีแล้วก็กิโก้กาซิยาแล้วก็อดัมฟอร์ชอด้วยนะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดและแจ็คแฮริสันปีกตัวเก่งก็ลงเจอต้นสังกัดแม่ไม่ได้นะครับยืมตัวมาส่วนฝั่งแมนซิตี้ครับอาเกโร่และก็เชซุสสองกองหน้ายังเจ็บยาวนะครับก็หมดสิทธิ์ใช้งานเช่นเดียวกับกันเซโลซินเชนโกและก็จอห์นสโตนนะครับส่วนกุนโดกันเนี่ยติดโควิดนะครับตามการรายงานล่าสุดก็คงต้องกักตัวคาดว่าจะกลับมาอีกทีนึงก็คือหลังเบรกทีมชาติเลย
อืม อื
อืม
นะครับผมก็ถือว่าเสียหายทั้งสองทีมมีตัวเจ็บเยอะนะครับ
ม อืม
มาดู line up ของ WhoScored กันหน่อยครับนะฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยตัวที่เด่นของเขาก็คือทางด้านของแพทริกแบมฟอร์ด ยิงต่อเนื่องหลายนัดนะครับแล้วก็มีทางด้านของ
อืม
คลิชคนนี้กองกลางที่ก็ฟอร์มดีรวมไปถึงโมเรโนกองหน้าที่มาจากสเปน
ครับผม
นะฮะฝั่งของแมนซิตี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยโอ้โหอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการยืนนิดหน่อยนะครับผมมีเอเดซอนครับเป็นผู้รักษาประตูส่วนกองหลังวอลเกอร์ดีอาร์สนะครับนี่ตัวใหม่ลงเลยเป็นตัวจริงนะฮะและมียืนคู่ลาปอครับแล้วก็เบนชาแมงเมนดี้เป็นแบ็กซ้ายกองกลางแฟร์นันดินโยโรดรีแนวรุกครับเฟรันตอเรสเดอบรอยมาเรสแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงที่เพิ่งยิงมา
โอ้ โอ้โห
อืม
ด้วยนะฮะ
ครับคือถ้าให้เดาใจเป๊ปเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเลือกใช้เฟร์รานตอเรสแหละเพราะว่าฟุตบอลถ้วยทำผลงานดีมาก
ดีมากยิงด้วย
นะคือเล่นด้วยความมั่นใจนะครับส่วนกองหน้าก็ต้องขยับเอาสเตอร์ลิงไปเล่นแทน
คือถ้ามองถึงกลายเป็นกองหน้าตัวหลอกเนี่ยไม่ส
ใช่
อืม
เตอร์ลิงก็มาเรส
ใช่คนใดคนหนึ่ง
คนใดคนหนึ่งแต่ว่ากรณีของรูเบนดีอาร์สเนี่ยอย่าประมาทนะครับหมายถึงโอกาสที่จะลงทันทีเพราะตอนที่ซื้อเอเมริกลาปอกมาแป๊บเดียว
อืม ก็ลงเลย
จับลงเลย
ปรับตัวไวมาก
แล้วเล่นดีมากเลยนะครับ
ถูกต้องนะก็เขามี partner ดีนะครับคือลาป๊อกกับเราไว้วางใจได้อยู่แล้วนะ
ใช่ น่าสนใจ อืม
เออ
แล้วผมเชื่อว่าการลงมายืนกับลาป๊อกถ้าเจ๋งจริงเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม ครับแต่ต้องบอกว่าลีดส์ก็มีสิ่งที่น่าจับตามองนะครับทางด้านของ
อืม
พรีเมียร์ลีก ดอท คอม ได้ทำบทวิเคราะห์ออกมาเขาชี้ประเด็นที่ลีดส์เนี่ยน่าจะเล่นแบบไม่กลัวซิตี้นะฮะ
อ่
อืม
พรีเมียร์ลีกเขาจี้ไปที่สไตล์
า
man mark ของลีดส์นะครับที่เล่น pressing หนักเมื่อเปิดดูสถิติจะเห็นตัวเลขสามอย่างก็คือระยะการวิ่งเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก กิโลเมตรเฉลี่ยแล้วต่อแมตช์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับเยอะมาก
โอ้โห
sprint เฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งต่อแมตช์ก็ถือเป็นอันดับหนึ่งของลีกเหมือนกันในขณะที่ซิตี้เนี่ยวิ่งเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกจุดสอง เป็นอันดับสิบเจ็ดนะครับต่างกับลีดส์ค่อนข้างเยอะ
อืม
sprint หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้งต่อเกมอันดับเจ็ดของลีกนะฮะเท่านั้นไม่พอครับลีดส์ยังเป็นทีมที่เข้าปะทะชนะถึงสี่สิบสี่ครั้งโดยชนะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครั้งและนำบอลกลับมาครอบครองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครั้งมากสุดในลีกแล้วนะครับผมทั้งสามหัวข้อตรงนี้เป๊ปต้องระวังให้ดีเลยเพราะถ้าเกิดโดนตัดบอลเนี่ยอาจจะโดนสวนกลับอย่างว่องไวได้เลยนะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
อืม
น่ากลัวน่ากลัว
คือกับลิเวอร์พูลเราเห็นมาแล้วว่าเขาต่อกรกับลิเวอร์พูลแบบไม่กลัวเลย
ไม่กลัวครับ
โดนนำกี่ครั้งก็ตามตีเสมอได้ตลอด
เบียลซ่าเป็นกุนซือที่โอ้โหคร่ำหวอดมานานนะครับ
ใช่แล้วคือผมมองอีกจุดหนึ่งว่าบิลซ่ากับเป๊ปนี่เขารู้ไส้รู้พุงกันมาเป็นอย่างดีนะ
ใช่ครับ
อืม
นะและอีกเรื่องหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกเขาจี้ประเด็นมาก็คือทางด้านของมาเทอุสคลิชกองกลางตัวเก่งของลีดส์นะครับ pressing แย่งบอลเก่งมาก
อืมอืม
เทียบกับในทีมเนี่ยตัดบอลอันดับหนึ่งของทีมเลยครับชนะการครอบครองบอลอันดับสาม key pass อันดับสามเข้าปะทะชนะอันดับสี่นำบอลกลับมาครอบครองอันดับสี่นะครับแถมมีระยะวิ่งเฉลี่ยแล้ว สิบเอ็ดจุดหกห้า กิโลเมตรต่อเกมถือเป็นอันดับสองของทีมผลงานเด่นมาก
เป็น เป็นทีมวิ่งสู้ฟัดจริงๆนะ
ใช่ทุกคนเหมือนกับต้องมีค่าเฉลี่ยในใจว่าเฮ้ยคุณต้องวิ่งให้ได้เท่านี้นะต่อเกม
จริง เบียลซ่าเขาเคี่ยวมากนะฮะ
เออเกร็ดที่น่าสนใจครับลีดส์ชนะสามจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกับแมนซิตี้ในยุคเก่านะ
โอ้โห
อืม
แต่ว่าสถิติตรงนี้เนี่ยอาจจะเอามาเปรียบเทียบในยุคสมัยนี้ไม่ได้แล้ว
มันหลายปีแล้วครับมันหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
นะครับมันนานมากนะสองครั้งหลังสุดเนี่ยโหย้อนกลับไปไกลมากหนูเลยไม่รู้จักเลยนะเอเลนโรดแบบแพทริกเบนฟอร์ดนะอ่ะ ยุคที่เอเดนโรดนู่นเลย
ครับสนามเหย้า
นะครับ ใช่แล้วก็แพทริกเบนฟอร์ดครับลุ้นเป็นผู้เล่นคนแรกของลีดส์ที่ยิงสี่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันสี่นู่น
นี่ยิงต่อเนื่องมากนะครับ
โอ้
โอ้ฟอร์มเด่นมากนะครับแมนซิตี้ครับแพ้ทีมน้องใหม่แค่หนึ่งจากสามสิบเอ็ดครั้งที่เจอกัน
อืม อืม
ชนะยี่สิบห้าเสมอห้าแพ้หนึ่งครั้งล่าสุดคือแพ้นอริชเมื่อปีที่แล้ว
เจออิตาลีปุกกี้เข้าไป
เออ
เรียบร้อยนะฮะ
นะแต่ว่าเวลาเจอทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมามักจะตบได้ตลอด
ถูกต้อง
อืม
เอาเป็นไงครับสกอร์สำหรับคู่นี้เดายากเหมือนกันนะ
แต่ผมว่าสนุกอ่ะเพราะว่ามันแลกกันแน่นอน
ยิงมันทั้งคู่
เออคือแลกกันหมัดต่อหมัดอยู่ที่ว่า แมนซิตี้จะมีวิธีการแก้ press ของฝั่งลีดส์ยังไง
อืมอืม
เพราะเราเห็นมาแล้วลิเวอร์พูลที่ว่าเป็นทีมที่แก้เป็นทีมที่แกะ press เก่งๆเจอลีดส์ยังเป่าปากเหมือนกันอ่ะยังงานเข้าเหมือนกันแล้วทีเนี้ยซิตี้เป็นทีมที่ไม่ชอบด้วยผมเห็นจังหวะการเล่นเกมรุกของลีดส์จังหวะ
ครับ
หนึ่งสอง เนี่ยเขาถึงหน้าประตูเลยนะเข้าไปจบได้เลยนี่คือสิ่งที่แมนซิตี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่
ทีมที่เล่นแบบสวนกลับจังหวะน้อยๆอ่ะ
แล้วตัวรุกเร็วๆหลายคนนะครับแบมฟอร์ดโมเรโนเฮลเดอร์คอสตาก็มีคนที่น่าจับตามองมากๆแล้วถ้าเกิดซิตี้เล่นยังเล่นแบบเดิมอ่ะคือมาเราไม่ได้กลัวเล่นเกมดันสูงลอยบุกอย่างเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์โดนโปร่งเดียวจอดเหมือนกันก็เลยคิดว่าเกมนี้น่าจะไม่ง่ายสำหรับซิตี้นะครับผมและลีดส์เล่นในบ้านด้วยนะผมว่าเกมนี้อาจจะมีออกหน้าเสมอได้อาจจะเป็นการยิงกัน
เออ อืม ครับ ใช่ อืม อืม
หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง นะฮะ
ครับ
อืมส่วนผมเนี่ยผมกลับมองว่าเกมนี้ซิตี้ชนะแบบสบายเลยครับ
จริงเหรอครับอืม
อืม
ผมผมว่าโอเคว่าลีดส์เริ่มต้นซีซั่นน่ากลัวมากแต่พอเริ่มต้นได้น่ากลัวแบบเนี้ย มันทำให้ทีมใหญ่ๆยิ่งต้องศึกษาเลย
เริ่มหันมามองแล้วอืม
จากตอนแรกบางทีมอาจจะต้องรู้สึกแบบประมาทก็ก็ทีมน้องใหม่แต่พอลีดส์เริ่มซีซั่นได้ดีมากเนี่ยผมว่าเขาต้องศึกษาแล้วว่า
อืม
อืม
เฮ้ยจุดเด่นของเขาคืออะไรของลีดส์เป็นยังไงและผมว่าผมพูดมาเสมอว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่ใช่กุนซือที่
อืม
ชอบให้ทีมแพ้แบบต่อเนื่องอะ
ก็จริง
เพราะอย่างเกมลีกนัดที่แล้วก็แพ้เลสเตอร์คาบ้านผมว่าเสียหน้าไปเยอะ
ครับ
เป๊ปเป็นกุนซือโรคจิตพอที่แพ้นัดหนึ่งก็จะกลับมาคืนฟอร์มได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ครับ
ถ้าไม่แพ้เลสเตอร์ผมว่าเกมนี้มีโอกาสสะดุดเสมอได้
อ่
อืม
แต่แบบผมว่าเป๊ปคืนสติแล้วต้องรีบกู้ฟอร์มซิตี้กลับมาเร็วๆผมให้ซิตี้
า
บุกชนะ สองศูนย์ ครับ
อืม
นะฮะเอา
คือ point สำคัญผมว่าคู่เซนเตอร์คือลาป๊อกอะอย่างที่บอกไปอันเนี้ยเราเห็นฟอร์มมาแล้วแต่ว่า
อืม
partner ของเขาถ้าเป็นดีอาร์สจริงๆการการปรับตัวมันจะ
น่าดูนะ
อืมอืม
ทำได้มากน้อยขนาดไหน
อืมอืม
อาจจะดีขึ้นก็ได้
แล้วมาเจอกับลีสที่ คือเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะดีอาร์สมองไปเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยเห็นฟอร์มกันมาก่อนจุดนี้คือสิ่งที่แมนซิตี้ต้องระวังถามว่าดีอาร์สเก่งไหม
อืมอืม
ลีกโปรตุเกสนี่คือกองหลังอันดับ
ตัวท็อปไหม
ท็อปเลยครับ
ต้นๆนะของลีกแต่ว่าพอมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่แมนซิตี้ต้องต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายนะผมว่าความเก๋าของลูกทีมนะคือกุนซือเบียลซ่าเก๋ากว่าเป๊ป
อ่าแน่นอนอายุเยอะกว่า
นะครับแต่ว่าความเก๋าของลูกทีมการผ่านประสบการณ์เจอเกมแบบนี้มาเยอะเนี่ยสุดท้ายซิตี้น่าจะเฉือนแล้วผมให้แบบ สูสีเลย สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์
ประมาณนี้
ลูกเดียว
อืม
โอเค
ระยะห่างประตูเดียว
นะครับผม
นะอ่ะมาดูคู่ต่อมาในเกมวันอาทิตย์กันบ้างนะครับอาร์เซนอลครับจะเล่นในบ้านเจอกับเชฟฟิลด์
ครับ
อืม
นะโหอาร์เซนอลนี่ก็เจ็บเจ็ดคนแต่ว่าก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับมุซาฟี่มารีมาติเนลลี่แชมเบอร์สส่วนโซคาติสเนี่ยลุ้นเช็คฟิตนะครับเช่นเดียวกับเซริกโซอาเรสที่ลงเล่นในลีกครับแต่ว่าเหมือนกับพอหลังจบเกมแล้วเนี่ยมีอาการน่องตึงเล็กน้อย
ครับ
อืม
เชฟฟิลด์มีเจ็บอยู่สามคนครับมีมูเซตแจ็คโอคอนเนลแล้วก็ไซมอนมัวนะครับพวกนี้น่าจะพลาดลงสนาม
โอ้
นะน่าจะเล่นไม่ได้แล้วเป็นตัวหลักด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็อาร์เซนอลในเกมลีกมีการ rotation นักเตะเยอะนะคิดว่านัดนี้บรรดา ผู้เล่นตัวจริงนะน่าจะจัดชุดใหญ่ลงเจอกับเชฟฟิลด์แน่นอนนะครับซึ่งฟอร์มเชฟฟิลด์เองเนี่ยไม่ดีด้วยนะ เกมในลีกเนี่ยพวกเขาแพ้มาสามนัด
คลำหาประตูไม่ค่อยเจอ
เออนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังเริ่มต้นฤดูกาลไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่
นะฮะ ครับผม
นะครับเกรดที่น่าสนใจครับลากาเซตครับลุ้นเป็นนักเตะอาร์เซนอลคนแรกต่อจากชิรูที่ยิงสี่เกมแรกของซีซั่นได้
อ๋อโอ้
เอออาร์เซนอลไม่แพ้ทีมที่อยู่ท้ายตารางเวลาเล่นในบ้านมาสี่สิบนัดแล้วนะครับ
อืม
ชนะสามสิบแปดเสมอสอง
ครับ
เชฟฟิลด์ครับลุ้นไม่แพ้อาร์เซนอลสี่เกมติดต่อกันเหมือนกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตเลยนะเชฟฟิลด์เคยต่อกรกับอาร์เซนอลได้สูสี
ครับ
ตอนนั้นคุณกี่ขวบ
โอ้ยไม่เกิดเลยครับ <laughs> ไม่รู้อยู่ชาติไหนด้วยซ้ำ
ตอนนั้นแม่ผมเพิ่งเกิดฮะเออ
นะครับแล้วก็เชฟฟิลด์ครับไม่แพ้เวลาไปเยือนที่ลอนดอนนะ
อืมอืม
มาเก้าเกมแล้ว
โอ้ยชอบมาเมืองหลวง
ชนะสี่เสมอห้าดังนั้นเนี่ยสถิติทั้งสองฝั่งมันค่อนข้างมีจุดที่ข่มกันอยู่
อืมอืมอืม
อ่า
พอสมควร
คือต้องบอกว่าเกมนี้ทางด้านของ
นะครับ
WhoScored ยังไม่ได้คาดการณ์ตัวตัวผู้เล่นมาให้
ของเชฟฟิลด์นะ
อ่า แต่เราลองมาดูกันก่อน
เอออ่ะ
นะโค้ชแอคจัดมาให้แล้ว
อันนี้ของอาร์เซนอลละกันนะครับของเชฟฟิลด์ขออนุญาตยกยอดไปก่อน
เออ
นะอ่ะก็ตัวหลักๆน่าจะกลับมาอยู่กันครบนะครับผู้รักษาประตูนี่ได้เรียกความมั่นใจมานะในเกมฟุตบอลถ้วย
เซฟมือเดียวอย่างนี้เลย
ช่วงนี้แบบแสงออกมือ
เออนะก็เป็นแบนเลโน่นะครับแนวรับสามตัวเทียนี่ดาวิดลุยส์แล้วก็ร็อบโฮลดิ้งนะครับกองกลางเนี่ยมิเลนไนส์ชาก้าเซบายอสเบเยรินแล้วก็สามแนวรุกครับวิลเลียนลากาเซตโอบาเมยอง
ครับ
อืม
น่าจะออกมาลักษณะแบบ
สามแนวรุกพักมาเลยเต็มๆ เกมบอลถ้วย
ใช่เออพักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ฟิตสมบูรณ์อ่ะ
อย่างไร
คิดยังไงพี่ตโบท
ก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้ปัญหาคือขาดกองหน้าครับ คือพวกเขากำลังทาง กำลังหากองหน้าคนใหม่ กุนซือก็ยอมรับเองคริสไวเดอร์ยอมรับเองว่าทีมต้องการกองหน้า มันจะเห็นเลยว่าตอนนี้ทีมมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อย่างแรงเลย
อืม
ครับ
ในขณะที่อาร์เซนอลผมว่าพักหลังยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ
อืม
คือโอเคแหละ ในบอลลีกอาจจะมีแพ้ลิเวอร์พูลมา แต่ก็มาเอาคืนในบอลถ้วยได้ผมว่าเรียกความมั่นใจได้เยอะ
อืม
แล้วก็ฟอร์มก่อนที่จะเจอลิเวอร์พูลในบอลลีกเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่น่าจับตามองมากทีมหนึ่งนะ
ครับ
เกมนี้เล่นในบ้านด้วยใช่ไหมครับ ที่เอมิเรตสเตเดียมผมว่าอาร์เซนอลไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับ
น่าจะเอาชนะได้
อืม
ผมว่า มีโอกาสชนะแบบคลีนชีทด้วยอ่ะสองศูนย์
อืม
แล้วกัน
ครับ
เห็นด้วยครับ เพราะว่าข่าวล่าสุดจริงๆ เหมือนว่าเชฟฟิลด์ใกล้จะได้ริอานบรูสเตอร์
อ่
อืม
ของลิเวอร์พูลแต่คงมาไม่ทันเกมนี้
า คงไม่ทัน
ก็คงยังจะอาจจะยังคลำหาประตูได้ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนเดิมนะครับ แล้วอาร์เซนอลก็ฟอร์มดีมาตลอดแถมแนวรุก แล้วก็จริงๆ หลายๆคนของเขาได้พักมาเต็มๆ ก็น่าจะยังมีคุณภาพทีมที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
อืม
อาร์เซนอลคงชนะครับสักสองศูนย์
อืม
นะ
อืมอืม
เชฟฟิลด์ในซีซั่นนี้เริ่มต้นได้แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะครับเหมือนกับ พลิกฝ่ามือเลย
ใช่
นะคือฟอร์มไม่ดีแล้วปัญหาผมว่ามันคาราคาซังเกินกว่าที่จะมาต่อกรกับอาร์เซนอลได้
ครับ
ตอนนี้ทุกอย่างมันมีปัญหาหมดแนวรับก็มีปัญหาแนวรุกก็มีปัญหานะครับยังเชื่อว่าอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านด้วยดีกว่าแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
ผมให้สกอร์ขาดเลย สามสี่ศูนย์ เลย
โอเค
ของจริงว่ะ
สุดยอดนะครับอ่ะเกมถัดมาครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับสเปอร์
อืม
โอ้โห
สภาพทีมเนี่ยตัวเจ็บหน้าเดิมกันหมดเลยครับลุ้นเช็คฟิตบรูโน่แฟร์นันส์ส่วนสเปอร์เนี่ยเจ็บสองคนก็คือซนกับเบลนะฮะเฮ้ยได้เปรียบเหมือนกันนะเนี่ยนะสภาพทีมของแมนยูครับได้ข่าวดีก็คือแม็กควายที่เกมที่แล้วพักมาโซชาบอกว่าเจ็บเล็กน้อยมีอาการฟกช้ำก็
อืม อืม
น่าจะกลับมาได้ในเกมนี้ทันนะครับไม่มีปัญหาอะไรส่วนบรูโน่แฟร์นันส์เจ็บต้นขานิดหน่อยก็ต้องลุ้นเช็คความฟิตกันต่อไปนะครับแต่คาดว่าน่าจะผ่านความฟิตได้ไม่ยาก
อืม
ขณะที่คนที่เจ็บอยู่ก็หน้าเดิมครับตวนเซเบ้ฟิลโจนสองคนนี้ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว
ครับ
ขณะที่สเปอร์ครับขาดตัวหลักต้องบอกว่า แกเรเบลเป็นตัวหลักได้ยังน่าจะยังไม่นะฮะขาดตัวหลักหนึ่งคนก็คือซนเฮงมินแกเรเบลก็รอลุ้นความฟิตต่อไป
ครับคือเกเรตเบลเนี่ยอันนี้คือภาพภาพซ้อมล่าสุดอ่ะคือเขากลับมาซ้อมแหละ
อืม
ใช่
อารมณ์ซ้อมกับสเปอร์แต่ว่าไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนคือซ้อมกับฟิตโค้ชฟิตเนส
ใช่
นะครับคือคู่กันซ้อมคู่กันคือแยกเดี่ยว
ครับ ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผม
ใช่ก็คิดว่าน่าจะช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลานี่
อืม อาจจะเป็นหลังเบรกทีมชาติ
ใช่
เป็นไปได้นะครับผม
อืม
ใช่
นะตัวที่คาดครับของสองฝั่งเนี่ยขอภาพเลยแล้วกันนะฮะแมนยูน่าจะสลับมาใช้ชุดใหญ่ลงเล่นเหมือนเดิมตัวที่ rotation ไปในเกมที่ผ่านมาก็นะได้กลับมาเล่นนะครับขณะที่สเปอร์ต้องลุ้นหลาย step เลยเพราะเตะถี่มากๆนะครับเกมที่เพิ่งผ่านมาก็เพิ่งชนะมา เจ็ดสอง
โอ้โห
เกมล่าสุดนะฮะฝั่งแมนยูก็น่าจะระบบที่ดีสุดของโซชาที่สามารถจัดลงได้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ เด เค อาร์ เฝ้าเสาแนวรับลุคชอแม็กควายไบยี่เนี่ยจะเป็นตัวจริงเพราะฟอร์มดีมาหลายนัดแล้วนะครับแบ็คขวาวานบิซาก้ากองกลางครับป็อกบามาติชแนวรุกบรูโน่แฟร์นันส์กรีนวูดแรชฟอร์ดแล้วก็มักเซียล
อืม อืมครับฝั่งของสเปอร์เนี่ยนะครับก็เป็นอูโกโยลิสนะคาดว่าน่าจะลงอยู่แล้วแหละนะแล้วก็คู่เซนเตอร์ไดเออร์กับซานเชสนะครับแบ็กซ้ายเลเกลอนครับแบ็กขวาโดเฮอร์ตี้คู่มิดฟิลด์ครับฮอยเบิร์กจับคู่กับแฮร์รี่วิงส์แล้วก็แนวรุกนะครับพอไม่มีซงมินเนี่ยอาจจะต้องใช้สตีเฟนเบิร์กไว
นะครับผม
นะเล่นร่วมกับโลเซลโซมูล่าแล้วก็หน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคน
โอ้โหนะฮะ
โหคือผมว่าสเปอร์เสียหายมากๆเลย
ไม่มีซน
โอ้โหคือถามว่าเบิร์กไวแทนได้ไหมก็แทนได้แต่ว่าผมว่ามันยังอยู่คนละ คนละชั้นกันนิดนึงอ่ะ
อันนี้นึงเหลื่อมๆ
นะอยู่กันเหลื่อมๆเลยคือแล้วช่วงหลังๆเราเห็นคุณภาพของซนฮึงมินอยู่แล้ว
แต่เบิร์กไวน์ก็ยิงแมนยูมานะครับ
อ่า
ปีที่แล้วยิง
เกมที่ผ่านมา
ดี เค อาร์ มือแตกมาแล้วครับ
เออบรูโน่เนี่ยคิดว่าพร้อมขนาดไหนคิดว่าน่าจะลงได้ไหม
<laughs> ผมว่าก็น่าจะประมาณเรายังไม่รู้
อ่า
Press
press conference ล่าสุด
ล่าสุดอ่ะ
Conference
จริงๆแต่ว่าผมน่าจะน่าจะเข็นลงได้เพราะเกมล่าสุดก็พักมาแล้ว
เออเพราะว่าสถิติของเขาเนี่ยนะครับสิบหกเกมลีกของแมนยูไนเต็ดนะ สิบเจ็ดประตูที่มีส่วนร่วมครับเก้าประตูแปดแอสซิสต์
โคตรโหดครับ
อืม
ถ้าลงไม่ได้นี่เสียหายเลย
จะหายครับ
นะแมนยูไนเต็ดครับยิงในลีกสิบห้าเกมติดต่อกันแล้วโอ้โหถือว่าทำประตูได้ต่อเนื่อง
ครับ อืมเท้าไฟ
สเปอร์ครับลุ้นคืนฟอร์มนะครับชนะเกมเยือนครั้งแรกในรอบเจ็ดนัดก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานเกมเยือนไม่ดีเลยเสมอสองแพ้สี่แฮร์รี่เคนครับนี่เป็นศูนย์หน้าจริงๆมั้ยเนี่ยแอสซิสต์ไปห้าครั้งแล้วนะ
อืม
เออ
เออเป็น
น่าจะไม่จริง
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเควินเดอร์เคน
ว่า <laughs> ซีซั่นที่เขาแอสซิสต์เยอะที่สุดเนี่ยนะสองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ดอันนั้นคือตลอดทั้งซีซั่นนะ
ครับ กี่แอสซิสต์
เจ็ดแอสซิสต์อันนี้เพิ่งผ่านมากี่นัดเองเนี่ย
นี่ โอ้สองสามนัดเอง
สองสามนัดเอง
ห้าแอสซิสต์แล้ว
ครับผม
เออนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงครับเอาผู้กันก่อนเลย
ยากเลยเกมนี้หมายถึงแมนยูเล่นยากเลยนะเจอขุมกำลัง
<laughs> ตบนี่ฮา
เจอขุมกำลังที่ค่อนข้างจะแน่นปึกของของสเปอร์อย่างที่คุยกับพีเตอร์โบ๊ทไป
อ่ะ
ถ้าสเปอร์จะมีจุดที่เสียเปรียบตรงนี้ก็คือเหมือนว่าเกมล่าสุดเขาใช้ตัวหลักลงมาหลายคน
อ่า
มันคือจริงๆเขาก็
ความล้า
rotation นะแต่ว่าเขาเตะอังคาร
อืม
เตะพฤหัสแล้วก็มาเตะอาทิตย์ต่อเนี่ย
ใช่
ค่อนข้างหนัก
คุณลองนับดิอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หกวันเตะสามนัด
โอ้ยหนักมาก
แล้ววันเจอเชลซีอ่ะเคนลงมาครึ่งหลัง
อืม
นะอย่าง
แล้วเล่นเต็มๆครึ่งหลัง
ฮอยเบิร์กลงมาครึ่งหลังช่วงไม่ไม่ถึงกับเต็มเต็มเลกิลอนเนี่ยลงเต็มเกมเอริกได
อืม
อืม
เออร์ไม่เต็มเกมเพราะแวะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เออฮะ
อูโก้ยูริสลงตัวจริงก็มีแบบ
นาทีหนึ่งครับ
อ่า
จัดตัวหลักผสมผสมกันสองนัดที่ผ่านมา
ใช่ใช่
อืม
น่าเป็นห่วงก็เลยผมผมก็เลยคิดว่าเออจริงๆอ่ะผมว่าระบบรูปแบบการเล่นสเปอร์ยังค่อนข้างดีกว่าแมนยูนิดหนึ่งนะตอนนี้ที่แมนยูหลายๆเกมผ่านมาโดนวิจารณ์หนักมากว่าโซชา
อืม
เหมือนระบบรูปแบบการเล่นไม่ดีเลยดูไม่มีทรงเลยแต่ว่าด้วยความที่กลับมาเล่นในบ้านสเปอร์พักมาน้อยยังคิดว่าแมนยูสามารถใช้ขุมกำลังได้เต็มเต็มที่ในเกมนี้อาจจะ
อืม
ผมว่าแมนยูไม่น่าแพ้ไม่น่าแพ้ในบ้าน
อืม
ตอนนี้ฟอร์มในบ้านก็ไม่ได้ดีมากมายนะแต่คิดว่าไม่แพ้แหละอาจจะออกเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือว่าแมนยูเฉือนจริงๆที่สองหนึ่งประมาณนี้
อืมอืม
อืม
นะฮะ
โอ้ย
ผมว่าเสมอเลยคู่นี้
อืมอืม
นะคือผมเป็นห่วงแมนยูจากสถิติในเกมก่อนๆเนี่ยคือเขามักจะโย้ไปทางซ้ายนะ
เบเอ่อเบ้ซ้ายไป
เบ้ซ้าย
เออ
แรดฟอร์ด
คือเล่นไปฝั่งนั้นอะแล้วผมว่าสเปอร์เขาคงอ่านเกมอะโดยเฉพาะมูรินโญ่เนี่ยคุณอย่าอย่ามองข้ามความ
ครับ ใช่
กึ๋นของมูรินโญ่นะ
นี่กลับบ้านเลยนะเนี่ย
เออคือเขาอ่านเกมออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่แมนยูต้องทำยังไงอ่ะเพื่อที่จะให้ ให้เล่นในลักษณะที่สเปอร์จับทางไม่ได้
อืม
อันนี้คือคือการบ้านของโซชาที่ที่จะต้องท
อืม
แล้วกับมูรินโญ่มาบัสใส่เนี่ยโซชานี่เจาะไม่ถูกเลยฮะ
ำใช่ คือเรารู้อยู่แล้วว่าแมนยูเจอทีมแบบเนี้ยที่ตั้งรับอ่ะ
อืม
แล้วทำอะไรไม่ค่อยได้หลายๆ
ครับ
ครั้งเจอปัญหาตลอด แล้วมูรินโญ่เป็นทีมเป็นคนที่เก่งในวิธีการเล่นแบบนั้น
ใช่
แล้วเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขารับมือกับนักเตะแมนยูแต่ละคนเขาต้องทำยังไงผมว่าเสมอ
อืมอืม นะฮะ
เสมอบางทีแบบเกมจืดด้วยศูนย์ศูนย์เลย
โนสกอร์โอเคพีเตอร์โบ๊ทครับขอทัศนะ
อืมก็ก็รู้สึกว่าถ้าดูดูในแง่ของวิธีการเล่นสเปอร์ดูดีนะครับ
อืม
ผมก็เจอมากับตัวแล้วในบอลลีกครับที่ พอเอาจริงขึ้นมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหบทเชลซียับเลย
อืม ครึ่งแรกเหมือนหลอกให้ตายใจก่อน
ครึ่งแรกหลอกครึ่งหลังนี่เล่นอย่างโหดเลยเลกิรอนครึ่งหลังแม่งเล่นอย่างเทพเลย
ครับ
เออ
แต่ผมก็ยังมองเรื่องของสภาพร่างกายที่ มันพักน้อยไปหน่อยครับ
อืม
หกวันเตะสามนัด
อืม
แล้วเกมนี้ก็ต้องมาเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมว่าแมนยูเรื่องของสภาพร่างกายดูดีกว่าชัดเจนนะ แล้วก็ถึงแม้จะต้องมีเช็คฟิตบรูโน่แต่เอาจริงๆก็ยังมีตอนนี้ฟันเดอร์เบกที่พร้อม standby อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
ฟันเดอร์เบกเล่นเบอร์แปดได้เล่นเบอร์สิบได้
เล่นดีด้วย
ผมคิดว่าแมนยูมีโอกาสเฉือนได้
ครับ
เฉือนแบบแบบสุดมันเลยผมว่า สามสอง
โอ้ยยิงเยอะเลยนะ
โอ้โห
แล้วผม
สกอร์สูงนะฮะ
พี่โบ๊ท
ผมว่าวันนี้แรชฟอร์ดยิงสองลูก
นี่
โอเค
โอเค
เนาะพูดแบบนี้ใส่แฟนตาซีไหมนะสิ
เออ
<laughs> แม่ นะเสริมดวงนะโอเคปิดคู่
<laughs> เออ
อ่ะ
สุดท้ายกันครับ
ไปดูลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่าครับแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดนะครับวันอาทิตย์คู่ดึกสุดเลยนะครับไปเยือนแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บสี่คนนะครับแล้วก็รอเช็คฟิตเฮนโดส่วนวิลล่าเนี่ยตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับ
ครับ
อืม
สภาพทีมล่าสุดนะครับก็คือตอนนี้ลุ้นได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับมานะครับต่อก็รอเช็คฟิตกันอีกทีไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ที่ไม่พร้อมแน่ๆคือเตียโกอัลกันตาร่าครับล่าสุดติดโควิด สิบเก้า
อืม
โชเอลมาติปกับคอสตาซิมิคาสยังมีอาการบาดเจ็บนะครับน่าจะกลับมาได้อีกทีคือช่วงหลังเบรกทีมชาติ
อืม
ครับ
ส่วนอเล็กซ์ออกเลแชมเบอร์เลนยังเจ็บยาว
โอ้
ฝั่งวิลล่าเนี่ยตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับทอมฮีตันนะครับบิยอนเอนเกลส์นะครับเวสลีย์นะครับแล้วก็รอสบาร์คลีย์ที่ยืมตัวมาจากเชลซีเนี่ยมีลุ้นมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ด้วย
ถ้าฟิตทันนะฮะ
อื
นะครับ
ม
หงแดงเกมนี้นะครับโค้ชแอคช่วยวิเคราะห์มาให้นะครับส่งตรงมาเขาบอกว่าน่าจะใช้ผู้เล่นชุดตัวจริงเกมเดียวกับที่ชนะอาร์เซนอลในเกมลีกนะครับหลังจากที่เกมลีกครับที่เจอกับอาร์เซนอล
ครับผม สำรองหมดเลย
ฉัดชุด B เต็มที่เลย
ใช่
ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยนะครับจาก Who Score นะครับลิเวอร์พูลจะมาแผน สี่ สาม สาม นะครับมีอาริซงเบเกอร์ back four มีเทรนต์โกเมส ฟันไดแอนดี้โรเบอร์สันกองกลางมีฟาบินโยไวนัลดุม นาบีเกตานะครับถ้าเกิดเฮนโดลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นเกตาสามตัวรุกซาร่าฟีมิโนมาเน่ วิลล่าเนี่ยสามตัวรุกที่น่าจับตามองก็คือแจ็คกิลิชอยู่แล้วนะครับเราเห็นฟอร์มของเขากับซีซั่นที่แล้วมาแล้วก็จอห์นแม็กกินนี่ก็อันตรายเซนเตอร์รูปร่างสูงใหญ่ครับไทโรนมิงส์แล้วก็ผู้รักษาประตูที่ได้มาจากอาร์เซนอลเอมิเลียโนมาร์ติเนสนั่นเอง
ใช่ครับ สุดเหนียวเลยคนนี้
อื ม
ยังไงดีล่ะครับโอ้โห
คือผมพยายามเปิดไปดูเกม ฟุตบอลถ้วย
ครับ
อืม
นะครับคาราบาวครับที่แอสตันวิลล่าแพ้สโต๊กมา
จ้ะ
ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับ line up เอ่อจะเห็นได้ว่าเขาพักตัวหลักหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เขาพักตัวหลักในเกมกับสโต๊กหมดเลยก็เลยทำให้แพ้มา ก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะให้ความสำคัญกับกับเกมลีก
ครับ
อย่างเต็มที่เพราะ
อันนี้คือวิลล่านะ
ใช่สำหรับแอสตันวิลล่านะเขาให้ความสำคัญกับกับเกมลีกที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนัดนี้
อืม
อืม
อย่างเต็มที่เลยนะครับความพร้อมความฟิตร่างกายนักเตะ
เกรด
วิลล่าคือผมว่าพอๆกันเพราะว่าลิเวอร์พูลก็พักมา
อืม
ใช่ไหมเขาพักมาพอๆกัน
แล้วเกรดนะฮะวันนี้
อืมนะอ่ะเกรดก่อนนะครับแจ็คกิริชเนี่ยยิงได้ ถ้ายิงได้ในเกมนี้นะจะเป็นครั้งแรกที่ยิงสองนัดติดต่อกันนะครับนี่เขาหายจากการยิง ติดต่อกันไปนานตั้งแต่เดือนตุลาคมปีสองพันสิบเก้าเลย
เกือบเกือบเกือบปีนะ
หนึ่งปี หนึ่งปีเต็ม
เออ วิลล่าครับไม่แพ้มาหกเกมหลังสุดในลีกอุ้ย
ครับ
ลิเวอร์พูลครับแพ้เกมเยือนที่วิลล่าปาร์คแค่ครั้งเดียวครับจากสิบเก้านัดนอกนั้นเนี่ยชนะสิบสามเสมอห้ามาเนี่ยยิงใส่วิลล่าไปแล้วหกประตูครับเป็นรองแค่ยิงใส่พาเลซเก้าแล้วก็ยิงใส่อาร์เซนอลไปเจ็ด
ก็ชอบเจอวิลล่าเหมือนกันสำหรับมาเน่นะฮะณเดชน์ของเรา
เออ นะอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าสภาพร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงคือฝั่งวิลล่าคือตอนแรกที่ผมเปิดดู line up เพราะว่าผมกลัวว่าในเกมกับสโต๊กอ่ะเขาจะใช้ผู้เล่นชุดหลัก
แต่ไม่
ไม่เลยเขาพักเกือบจะครบสิบเอ็ดตำแหน่งในขณะที่ลิเวอร์พูลก็ส่งเด็กๆลงสนามนะดังนั้นร่างกายพร้อมสมบูรณ์เต็มที่
ทั้งคู่
เออนะครับแต่ดูทรงแล้วโหผมยังไม่เห็นมุมไหนที่ลิเวอร์พูลจะแพ้เลยอันนี้พูดตรงๆนะ
อืมอืม
ผมว่า ผมยังไม่เห็นมุมไหนที่จะเสมอด้วย
เออคือผมไม่เห็นมุมไหนที่แบบแอสตันวิลล่าจะสามารถมาหักปากกาเซียนได้ในนัดนี้
อืม
ครับ
ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะกินนิ่มๆอ่ะ สองศูนย์
ครับผม
อืม
เป็นไงครับพีเตอร์โบ๊ท
อืมผมว่าผมว่า อาจจะเสียสักลูกหนึ่งลิเวอร์พูลแต่ก็เป็นเกมที่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับดูจากความมั่นใจดูจากการที่คือโอเคทั้งคู่พักตัวแหลกตัวหลัก
อืม
ครับ
มาทั้งคู่
อืม
ในฟุตบอลถ้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นทีม B หรือว่าทีม A ผมก็ยังมองว่าด้วยคุณภาพของนักเตะลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าแอสตันวิลล่าเยอะมาก
อืม
น่าจะบุกไปชนะได้นะครับลิเวอร์พูลกับผมว่า สามหนึ่ง แล้วกัน
อืม
อาจจะเป็นแบบยิงนำสามลูก
นะฮะ
แล้วก็มาเสียช่วงท้าย
แล้วก็เสียช่วงท้ายสักลูกหนึ่ง
อืม
เออเห็นคล้ายๆปีเตอร์โบ๊ทแต่เห็นว่าอาจจะเริ่มเกมด้วยการแบบอาจจะยิงเสมอกันก่อนหนึ่งหนึ่งแล้วลิเวอร์พูลมามาเล่นเครื่องตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออช่วงหลังๆชอบเป็นแบบนั้นนะ
ชอบเป็นอย่างนั้นเครื่องร้อนช้านะครับแล้วก็คือวิลล่าจริงๆอ่ะชนะมาหลายเกมแล้วนะฮะที่ไม่ใช่บอลถ้วยก็ฟอร์มค่อนข้างดีแนวรุกหลายๆคนอย่างแจ็คกิลลิชเนี่ยพอต่อสัญญาเสร็จฟอร์มดีเฉยเลย
อืม
อืม
นะฮะหลายๆคนวัตกินเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เล่นดีนะครับเอมิเลโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูคนใหม่ก็ฟอร์มดีเหมือนกันก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแต่อาจจะไม่ง่ายอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่แบบปีเตอร์โบ๊ทหรือว่าพี่ขวัญคิดนะฮะอาจจะสัก
ใช่ อืม
หนึ่งสอง วิลล่าแพ้
อืม
ลิเวอร์พูลชนะ
พูดเกริ่นมาตกใจเลย
<laughs> นะครับอ่าโอเคครับนี่คือปรีวิวทั้งหมดนะเกมในสุดสัปดาห์นี้นะครับยังไงก็ติดตามดูแล้วกัน
อืม
ครับ
นะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็สัปดาห์ที่สี่นี่เห็นถึงความเข้มข้นแล้ว
ครับ
ครับ
นะหลายๆทีมจากที่เคยฟอร์มดีกลายเป็นฟอร์มไม่ดี
นั่นน่ะสิ
บางทีมฟอร์มไม่ดีเอ้ากลับคืนมาฟอร์มดีซะอย่างนั้น
ครับ
นะครับก็ ขอให้ผลสกอร์ทีมที่พวกคุณรักนี่เป็นไปตามสมหวัง
ครับ
นะครับอ่ะโอเคครับนี่เป็นทั้งหมด
สุถาสาธุ
นะครับเป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ครับสองช่องทางในการรับชมเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ